เมื่ออัปเดตใหญ่ครั้งที่แล้วนะครับอัปเดตใหญ่ครั้งที่แล้วนะครับไม่ใช่อัปเดตในคลิปนี้นะในคลิปนี้เนี่ยอัปเดตมันใหญ่เกินไปนะครับใหญ่จนไม่รู้จะเล่นอะไรเลย bew pakorn shop นะครับผมมีครบจบทุกอย่างในเกม Roblox นะครับผมถ้าเป็นแบบนี้นะครับ build a zoo ก็จะมีสัตว์มีไข่นะครับโกกันเล่นก็จะมีเป็นสัตว์นะครับก็จะมีเกมอื่นให้คุณได้เลือกใช้อีกนะครับด้วยนะครับ bew pakorn shop ครับก่อนหน้านี้นะครับที่มันมีเนี่ยแอดมิน abuse เข้ามานะครับผมก็ได้ทำการรอเล่นเนาะสิ่งที่ได้ในแอดมิน abuse รอบนั้นนะครับจะเป็น1 Dino Egg นะครับนี่ที่ผมมีตรงนี้เลยนะครับมาในสายพานนะครับและ2นะผมได้โทเทมเงินนะครับคูณเยอะมากๆครับคูณ 1,000นะสมมติว่าคุณเนี่ยดองเงินไว้ประมาณ800ล้านนะครับคูณ 1,000คุณก็ได้ไปเลยเท่าไหร่อ่ะ800ล้าน80,000ล้าน800,000ล้าน 8,008 ล้านล้านเร็วหูถ้าคุณดองเงินไว้นะคูณ 1,000อ่ะโคตรเยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ครับผมอยากได้คูณ 1,000 เหมือนกันแต่ว่าผมอยู่ไม่ทันอีเวนต์นะครับผมสามารถทำอะไรได้บ้างกด shop ครับ เราสามารถซื้อเองได้ครับนี่เราสามารถซื้อ stack ไปเรื่อยๆจนครบ 1,200% ได้นะครับก็น่าจะกดเป็น 99 399 แล้วก็ 799 ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่รู้ๆเนี่ยใช้ Robux เป็นพันเลยนะครับแต่มันก็ได้เงินเยอะจริงๆนะครับโชคก็เหมือนกันเนาะได้เป็นเสีย Robux เป็นพันเหมือนกันนะครับและเดี๋ยวในคลิปนี้นะผมก็จะเอาไข่ Dino Egg ที่ผมมีเนี่ยเปิดทุกฟองเลยนะครับตอนแรกเด็กก็จะเก็บไว้สักหน่อยไม่เก็บครับกระเป๋ามันรกนะครับก็เลยส่งมาให้ตัวไก่แล้วก็เปิดให้หมดเลยนะครับดูซิว่าผมจะได้คอยาวไหม แต่ว่าคอยาวเนี่ยคิดว่าน่าจะได้นะครับเนี่ยมันมีในตู้เนี่ยไม่ใช่ในตู้ในไข่นี่นะครับแค่4ตัวนะครับนี่เห็นไหม และผมมีแบบฮาโลวีนด้วยนะ มีแบบฮาโลวีนด้วยนะครับ1ใบมั้งรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะส่งมา1ใบแบบฮาโลวีนนี่อ่ะใบเดียวครับอันนี้เนี่ยใครได้มากี่ใบก็อย่าลืมเมนที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็ไม่ได้มีเยอะนะมีกี่ใบเองเนี่ยมีประมาณ30ใบเองมั้งไม่ถึงเนี่ยประมาณ20ใบ นะครับโอเคครับเดี๋ยววางเลยครับจะได้คอยาวหรือเปล่าวางโอ้โห3ชั่วโมงเลยเหรอลืมไปครับรหัสนี้มันไม่มี game pass นะครับ ก็วางค่อนข้างนานไม่เป็นไรโอ้โห วาง7ชั่วโมง วางนานจังอ่ะ ตอนแรกผมนึกว่ามันวางแค่แป๊บเดียวเว้ย โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร7ชั่วโมงตอนนี้กี่โมงตอนนี้เที่ยงไข่ <coughs> เปิดได้ประมาณเกือบ2 ทุ่มโอ้โห คลิปนี้ได้ดูวันหลังแน่นอนครับก็คืออัดวันนี้ครับแล้วก็ได้ดูพรุ่งนี้นะก็ต้องรอไข่โต โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยววางกันถึง30ใบไหมไม่น่าถึงครับ ไม่น่าถึง วางเลย อันนี้ฮาโลวีนครับ ฮาโลวีนฮึบฮึบมีแค่นี้เองอะวางไปนี่ฮาโลวีน1ใบครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อัปเดตครั้งหน้าเนี่ยคาดว่าแอดมิน abuse น่าจะมานะทุกคนก็เก็บเพชรไม่ก็ดองไข่ไปก็ได้นะครับผมเผื่ออนาคตเนี่ยจะมีการบวกโชคเข้ามานะอันนี้ก็รอดูเลยนะว่าแอดมิน abuse รอบหน้าจะเป็นอะไร นะครับโอเคเดี๋ยวรอไข่โตครับและตอนนี้นะครับผมได้กลับมาแล้ว นะครับดูซิว่าผมเนี่ยจะได้ไหม คอยาว สักตัวหนึ่ง เดี๋ยวไข่ไม่โหลดมาแล้ว เนี่ยครับ คอยาวตัวเดียวพอเลยมาคิดว่าเก็บเป็นคอลเลกชันนะครับ เดี๋ยวผมจะกินน้ำยา หลักนะครับตอนแรกเดี๋ยวว่าจะเปิดรหัสหลักแล้วแต่ว่ารหัสหลักเดี๋ยวสัตว์มันเต็มนะขี้เกียจแงะไม่เป็นไรเอานี่แหละมา เปิดเลยเดี๋ยวผมจะเก็บหิมะไว้ที่หลังนะ คอยาวไหม โอ้โหนี่คือไข่จากแอดมินอบิวส์นะครับโคตรกาก <laughs> คือผมดวงไม่ดี อ่ะไม่เป็นไร โอเค โอเคโอเค คือมันมีความแลบ้างไหมครับพวกเนี้ย อ่ะเปิดไข่หิมะเลย เปิดไข่หิมะเลยหมื่นพันไม่ใช่หมื่น1,900แอดมินอบิวส์รอบหน้านะครับขอเป็นไข่ทูสเลตได้ไหมขอเป็นไข่เขี้ยวกุดได้ไหม <laughs> ที่ผมจะลองไปถามเขาดูนะว่าครั้งต่อไปในแอดมินอบิวส์เนี่ยจะเป็นอะไรอ่ะเปิดไข่ไปปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอ้โหอุ้ยอ๋อมาแล้วตัวแรก10,000 10,000ตัวแรก ขอคอยาวหน่อยได้ไหมจะเก็บเป็นคอลเลกชัน ไม่มีเลยโอเคครับตอนนี้ไข่ผมจะหมดแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับตอนนี้ช่องของผมนะครับมีโค้ดส่วนตัวด้วยนะนี่นะครับโค้ดของผมนะครับก็เขียนตามผมได้เลยนะครับ SUBTOZRG ZeRoGHOST เนี่ยครับ sub to ZRG Zero Ghost ก็คือช่องของผมเองนะครับตัวเล็กพิมพ์ใหญ่อะไรดูดีๆนะผมให้เขียนได้ตามเป๊ะนี้เลยถ้าเกิดว่าผิดไปตัวหนึ่งนะครับมันจะใส่โค้ดไม่ได้เลย นะครับ นี่ก็จะได้มาเป็นไข่ยูนิคอร์นโปร5ใบนะครับแล้วก็ ticket หรือว่าตั๋วอีก20เลยก็ถ้าจะเอาโค้ดนี้ไปแจกนะครับก็เอาไปแจกคนอื่นได้เนาะแต่ว่ารบกวนให้เครดิตผมด้วยนะครับช่อง zeroghost หรือช่องของผมเองนะครับเดี๋ยวโปรโมทโค้ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเปิดไข่ต่อมีไข่ฮาโลวีนครับ1ใบ เดี๋ยวเปิดพวกนี้ก่อน เฮ้ยมันจะไม่มีคอยาวให้เก็บเป็นคอลเลกชันเลยเหรอครับ แล้วไม่มีจริง ไม่มีคอยาวเลยครับและนี่ไข่ใบสุดท้ายนะครับติดสถานะฮาโลวีนด้วย มา ฮึบ อะไรอ่ะ 2,100 โคตรกากครับผมบอกตรงๆเอาจริงอ่ะไอแอดมินอบิวที่ผ่านมานะครับที่ดีสุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของ coin นะครับก็คือเงินคูณ 1,000 นะครับไอไข่ที่มันมาขายตรงนี้คือ ลองดูครับถ้าเป็นคอยาวใช่ไหมตัวโหดสุด คอยาว เดี๋ยวหาก่อน คอยาวโหดสุดครับ 180,000เท่านั้นเอง <laughs> นะตัวเป็นกากมากนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะครับเดี๋ยวผมสุ่ม ticket ซะหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวนี้ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีสักโดมเลยนะครับ สุ่ม3ถ้าเกิดว่าเรากดสุ่ม10กับสุ่ม3แล้วมีขึ้นเป็นคำว่าโอนนะก็คือเราได้เนาะแบบนี้ นี่คือไม่ได้ อันนี้คือไม่ได้นะครับไม่ขึ้นโอน อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ก็ไม่น่าได้แล้วล่ะเกือบรหัสนี้ผมสุ่มเยอะมากเลยอ่ะไม่ออกเลยนะครับโดมสักอัน สุ่มตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วอ่ะ เอ้ยมาอีกใบหนึ่งมาอีกใบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวสุ่ม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจของในเกมนี้นะครับผมก็ลองกดตรงตะกร้าได้นะครับผมก็จะใส่ของในเกมนี้เอาไว้นะครับผมเป็น Roblox แบบ build a zoo นะครับลองกดตะกร้า Shopee ได้เลยนะครับกดปุ๊บก็สามารถเข้าไปเลือกได้อีกทีนึงนะครับว่าพวกคุณอยากจะได้ของอะไรในเกมนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับจิ้มคนละจึกจึกจึกนะครับเข้าดูก็ยังดีนะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับขอแค่กดเข้าไปดูก็เพียงพอแล้วขอบคุณทุกคนนะครับไอ้ผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะสำหรับไข่ไดโนเอกนะครับพอดีว่ามีคนถามจะมาพี่ครับเอาไข่ไดโนมาจากไหนจากไหนนะเป็นของแอดมินอบิ้วนะครับจะมาทุกๆก่อนอัปเดตใหญ่นะครับผมจะเป็นอัปเดตย่อยเหมือนครั้งที่แล้วจะไม่มานะครับแต่คาดว่าวันที่31เนี้ยแอดมินอบิ้วน่าจะมาเช่นเดียวกันนะครับใครที่รอไข่ไดโนหรือว่ารอไข่อีเวนต์รอเงิน 1,000% นะครับก็สามารถเก็บและดองตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เปิดอีกทีประมาณ วันไหนวะเดี๋ยวนะผมดูก่อน วันเสาร์ป่ะหรือวันศุกร์เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ดูนะครับนี่เลยนะครับอ๋อเป็นวันศุกร์นะครับผมวันที่31นะครับเวลา 5 โมงเย็นนะครับเวลาเดิมครับเกมนี้ชอบอัปเดตเวลา 5 โมงเย็นนะครับไงก็รอติดตามได้เลยนะครับไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และก็กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ไปผมเย้